ค่ะสำหรับคุณแม่หลังคลอด2ชั่วโมงนะคะ คุณแม่จะต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าพยาบาลจะมาทำกิจกรรมอะไรบ้าง ก่อนจะฟังคำตอบ กดติดตามกดหัวใจแล้วมาฟังกันเลยค่ะ ค่ะระยะ2ชั่วโมงหลังคลอดก็คือหลังจากที่คุณแม่คลอดแล้วเนาะเย็บแผลอะไรเสร็จหมดแล้วค่อยย้ายคุณแม่มาที่ เตียงหลังคลอดนะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะ ก็สามารถคลึงมดลูกได้ก็คือใช้มือเราเนี้แหละค่ะคลึงเหมือนคลึงตอนที่เขาทำคลอดรกเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะใช้มือไปจับที่ก้อนแข็งๆยุ่นๆสักนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะนิ่มๆอยู่ที่ ท้องน้อยของเรานะคะ ให้เราคลึงไปเรื่อยๆมดลูกก็จะค่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็สามารถป้องกันหรือว่าลดภาวะตกเลือดหลังคลอดได้นะคะ อย่างที่สองไม่ควรกั้นปัสสาวะนะคะ เพราะการกั้นปัสสาวะจะทำให้ปัสสาวะนี่เต็มแล้วอาจจะทำให้มดลูกหดรัดตัวไม่ดี ส่งผลทำให้เราตกเลือดหลังคลอดได้ค่ะ ถ้าอยากปัสสาวะก็หา กระโถนนะคะ อาจจะให้ญาตินะคะ ไปเอากระโถนที่ห้องน้ำมาลองนะคะ แล้วก็ปิดม่าน เราสามารถปัสสาวะ บนเตียงได้นะคะ 4ก็คือในช่วงที่หลังคลอดนะคะเขาจะมีพยาบาลมาวัดความดันนะคะ ประเมินสัญญาณชีพนะคะ แล้วก็สังเกตอาการคุณแม่ด้วยนะคะ ทุก 15 นาทีเขาจะมาวัดอยู่ 4 ครั้ง แล้วก็ทุก 30 นาทีอีก 2 ครั้ง แล้วก็ทุก 1 ชั่วโมงจนกว่าความดันคุณแม่จะปกตินะคะ 5 ถ้าเกิดคุณแม่ว่าลูกของเราเนี่ยร้องนะคะ อยากให้นมลูกก็สามารถให้นมลูกได้เลยนะคะ สามารถกระตุ้นให้ลูกดูดนมทุก2ชั่วโมงได้นะคะ ยิ่งกระตุ้นบ่อยน้ำนมคุณแม่ก็จะยิ่งมาเร็วนะคะ7นะคะ คือให้คุณแม่สังเกตอาการของคุณแม่นะคะ ว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่านะคะ จะได้รีบแจ้งพยาบาลอย่างเช่น วิงเวียนหน้ามืดจะเป็นลม หรือบางคนมีไข้หนาวสั่นขึ้นมานะคะ หรือบางคนปวดท้องรุนแรงอะไรเงี้ย ก็สามารถแจ้งพยาบาลประจำตึกได้ค่ะ8นะคะ ให้คุณแม่สังเกตเลือดที่ออกทางช่องคลอดด้วยเนาะ ปกติก็จะไหลออกเรื่อยๆ แต่จะไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าไหลเยอะมากจนออกนอกผ้าอนามัยจนมาเต็มเตียงหรือเต็มผ้าถุงคุณแม่เยอะมาก แล้วคุณแม่มีอาการเหมือนจะวูบเป็นลมวิงเวียนศีรษะให้รีบแจ้งพยาบาลเลยนะคะ9นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่หิวอยากทานน้ำก็สามารถทานได้นะคะ อาหารจะเป็นข้าวหรือว่าขนมอะไรเงี้ยก็สามารถทานได้ค่ะ10นะคะ พอครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ พยาบาลเขาก็จะมาวัดความดันคุณแม่แล้วก็จะประเมินทางช่องคลอดก็จะมีการตรวจหลังคลอดนะคะ ว่ามีเขาเรียกว่าก้อนเลือดนะคะ ที่ค้างๆอยู่ไหมเยื่อหุ้มรกอะไรที่มันเป็นเศษนะคะ ออกมาไหมเขาก็จะดึงออกมาอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะบางคนถ้าเกิดเขาแพ็คแบบว่าพวกก๊อซอะไรไว้ คือบางคนตกเลือดเนาะเขาจะมีการแพ็คก๊อซไว้ช่องคลอดนะคะเขาก็จะเอาออกให้นะคะ ทีนี้ ช่วง2ชั่วโมงแรกนะคะ ยังไม่ควรเข้าห้องน้ำถ้าอยากแบบปัสสาวะหรืออุจจาระก็สามารถเอากระโถนมาได้นะคะ แล้วก็ปิดม่านค่ะ